สวัสดีครับ วันนี้หมู่ม็อบจะพาไปดูสวนทุเรียนกันนะครับ เป็นทุเรียนภูเขาไฟนะครับ ทุเรียนขึ้นชื่อจังหวัดศรีสะเกษเลย ทางเข้าก็รถเยอะมากนะครับ คนต่างจังหวัดก็เข้ามาซื้อกันเต็มไปหมด แต่สวนที่เราจะเข้าไปตัดนะครับ ทางเข้าไปในป่าลึกมาก เห็นมอไซค์อยู่ไกลๆริบๆไม่ใช่อะไรนะครับ นั่นคือเจ้าของสวนที่ขับรถนำทางพาเราไปตัดนะครับ กว่าจะเข้ามาถึงสวนนะครับ ขับรถหัวสั่นหัวคลอนกลับถึงบ้านเป็นไข้แน่นอน พอมาถึงสวนเราก็ไม่รอช้านะครับ เข้าไปดูต้นทุเรียนที่เรากำลังจะตัดกันเลย การตัดทุเรียนนะครับเขาก็ไม่ได้ตัดให้เป็นลูกๆนะ แต่ว่าเขาต้องเหมาสวนตัดกันเลยทีเดียว ไม่อย่างนั้นเจ้าของสวนเขาจะไม่ยอมให้ตัดกันเลยนะครับอ้าวอ้าวอ้าวเผลอแป๊บเดียวแม่หมู่ม็อบก็ขึ้นไปอยู่บนต้นทุเรียนแล้วนะครับ ขึ้นไปดูลูกทุเรียนไม่ได้ดูสังขารตัวเองเลย อายุจะ 60 อยู่แล้ว ขึ้นไปดูเป็นที่น่าพอใจแล้วก็เริ่มตัดกันเลยนะครับ ที่ตัดอยู่บนต้นนั้นคือเจ้าของสวนนะครับ แต่ส่วนที่รับอยู่ข้างล่างก็คือพ่อของหมู่ม็อบเอง หมู่ม็อบก็ไม่ได้ทำอะไรนะครับ สายอนอัว เดินไปนู่นเดินไปนี่บ้าง ถือทุเรียนถ่ายรูปบ้างอะไรบ้าง หยิบจับทุเรียนขึ้นมาเช็คนู่นเช็คนี่ไม่ใช่อะไรนะครับ ทำทรงไปงั้นๆแหละ ช่วยเก็บทุเรียนซะหน่อย เดี๋ยวเขาจะหาว่ากินแรงคนแก่กัน เดินเก็บทุเรียนไปมานะครับ มาเห็นทุเรียนลูกนี้ตะมุตะมิมาก เก็บไปเก็บมาก็เริ่มเบื่อๆนะครับ หมู่ม็อบก็เลยไปขอคุณยายเปลี่ยนเป็นคนรับบ้าง ไหนๆขอลองรับทุเรียนดูซิมันจะยากขนาดไหนเชียว เป็นการรับทุเรียนครั้งแรกนะครับ มันก็ไม่ได้ยากอะไรเท่าไหร่นี่หว่า คุณยายแกก็เลยตะโกนบอกว่ารับแบบนี้มันเด็กๆ ถ้ารับแบบมืออาชีพเขาทำกันมันต้องรับคนเดียว ใช้กระสอบป่านใบเดียวรับ แต่ถ้ารับแบบนี้เขาเรียกว่าเบบี ผมได้ยินแบบนี้ผมขึ้นเลย ผมเลยขิงคุณยายไปว่า ระดับหมู่ม็อบแล้วไม่ต้องใช้ตัวช่วยหรอก เอาหัวโหม่งเอาเลย พอตัดเสร็จนะครับก็ขนใส่เข่งมาชั่งกิโล ต่อรองราคาไปที่น่าพอใจแล้วก็ขนขึ้นรถนะครับ ในยโสธรเห็นรถกระบะคันนี้จอดที่ไหนอย่าลืมแวะมาอุดหนุนหมู่ม็อบด้วยนะ